Go เลขาCamค่ะ
ฮะ
เลขาCam
เทปพิเศษเหรอ
ใช่เทปพิเศษเทปพบเจอพนักงาน
อ๋อ ข อบคุณคนดูก่อนนะ ที่ติดตามเลขาCam The Series นะครับ ยอดวิวถล่มทลาย สุดยอดเลย
ยอด
ชอบคอมเมนต์หนึ่ง ผมเริ่มไม่ตลกกับการมาสายของพี่ว่านแล้ว เพราะว่าสายทุกรายการ จริงมันเป็นการแสดงนะครับ มันเป็น acting
ภูมิใจอะไรคะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนวันนี้คือเรามาออฟฟิศ
ใช่
ใช
วันนี้ประมาณปลายเดือนมกรานะครับก็อย่างที่บอกว่าปีนี้เนี่ยจะมีคนมาช่วยผมมาช่วยพี่ฟิล์ม
่ อืม ใช่
ทำงานแล้วนี่จะเป็น Soloist gen ใหม่นะครับ
ใช่
young blood young blood แน่แน่
ใช่ แล้ววันนี้เราก็เลยมาเตรียมอุปกรณ์ของออฟฟิศเพื่อเจอน้องๆ และแน่นอนว่าพี่ว่านซื้ออุปกรณ์อย่างแรกของออฟฟิศคือ
บ้านสำหรับฟิล์มเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นการมาจัดออฟฟิศใช่ไหมมาจัดที่ทำงานสำหรับพี่เนี่ยคิดอย่างนั้นแล้วมันเครียดเราเหมือนเรามาเล่น
ใช่เออ
The Sims อ่าเราควรจะเอาวัตถุหรือ
<laughs>
item ต่างๆนะครับที่ดีเนี่ยเข้ามาจัดวางไว้เพราะว่าบ้านของเราเนี่ยมันจะได้คะแนนบวกเรื่องดีไซน์ต่างๆ
ความภาคภูมิใจกับถังขยะ แปดพัน บาทของพี่เชิญค่ะ
อย่าเรียกว่าแปดพัน อ่าหมื่นกว่าบาทอ่า
<laughs> พี่ไม่เคยเข้าใจ กี่รอบก็ไม่เข้าใจ
แปดพันกว่าบาทในลดมาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆคือหมื่นนิดหน่อย
ใช่ ใช่
หมื่นสองนี่ซื้อได้ถูกเลยราคาดีเลยเขาลดนะเป็นช่วงโปรโมชั่นคริสต์มาสลดเหลือ
ใช่มีความสุขมาก
แปดพัน บาท
พี่ถามว่ามีฟังก์ชันอะไรที่มันพิเศษบ้างคะ
เอางี้เล่าให้ฟังก่อนว่าไปเห็นครั้งแรกเนี่ยบ้านตาทอมอ่าแล้วก็พี่ฟิล์มภรรยาพี่ทอมเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเฮ้ยพี่ว่านตัวนี้นะเด็ดเลย
อืม
เด็ดมากเลยเราก็ไปยืนดูเฮ้ยมันเด็ดไงวะถังขยะมันก็ปกติวะอ๋อมันสามารถบีบอัดขยะเนี่ยทำให้เราใช้ถุงดำเนี่ยน้อยลงสามเท่าโฮ สาม เอ็กซ์ more ก็คือว่าถุงดำหนึ่งครั้งเนี่ยอัดได้สามครั้ง
อ่า ไม่เข้าใจแปดพัน
เนี่ยสมมติเราเราเราทิ้ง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 จนเต็มใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เราก็มีแกนนี่ครับเราก็ดันลงไปป๊าบจนสุดนะครับ
ก็ระด
แล้วดึงขึ้นมาครับขยะเนี่ยมันก็จะบีบอัดลงไปข้างล่างแล้วสำคัญคือพอบีบอัดลงไปแล้วคนห่วงว่าเฮ้ยกลิ่นมันก็จะขึ้นมาหรือเปล่ามีตัวดักกลิ่นครับ
โอ้โห
ตอนนี้เปลี่ยนเดือนละครั้งนะครับเพื่อให้มีสุขอนามัยที่ดี
โอ้โห คอมก็ไม่ซื้อ
ถ้าจะโทษใครนะก็จะโทษโทษทอมโทษทอม
อุปกรณ์ก็ไม่ซื้อ โทษทอมได้ไง
ทอมบอกว่าดี
พี่บอกว่าให้พี่ซื้ออุปกรณ์คอมให้น้องๆ พี่มาซื้อถังขยะ แปดพัน บาท แล้ว แปดพันบาท
คอมเนี่ยมันนี้คือคอมเนี่ยเดี๋ยวมาแน่นอนแต่ว่าใจเย็นๆเพราะถังขยะ
แต่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อถังขยะแปดพัน
มันลดมันลดราคาสิบวันพอดีและอ่ะดูให้คนดูดูเลยนี่ตั้งอยู่นี่ถ้าเป็นตัว
นี่คะ พันเดียวก็พอแล้ว อืม
The Sims เข้ามาไม่สวยถังขยะไม่สวยแต่ถ้าเจอแล้วก็ชวนเพื่อนบัลติมอร์บัลติมอร์
ไม่สวย
มาชวนมาดูถังขยะเอ๊ะคะแนนความสัมพันธ์ก็บวกพันหก
Priority หลักของเราคือออฟฟิศ ออฟฟิศคือการให้คนมาอยู่ในออฟฟิศ
เนี่ย
อุปกรณ์ในการสำนักงานน่าจะสำคัญกว่า
พี่ว่าโตมาคนละแบบหัวใจสำคัญของคนของสถานที่เนี่ยคือรากฐานของมันถ้าเกิดเราใส่ใจตั้งแต่ขยะขึ้นไปอะไรอะไรมันก็จะงอกเงย
ดังนั้น
ใช่ไหม
ฟิล์มอยากให้มีการแยกขยะ ฟิล์มก็เลยอยากขอถังขยะเพิ่มอีกหนึ่งถังเพราะตอนเนี้ย
ต้องเลย โปรโมชั่นหมดแล้ว
อ้าว งี้ก็แปลว่าใช้ทั้งขวดพลาสติกกับขยะเปียก
คือเดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่จะมีถังแยกกระป๋อง
ไม่สวย
ขวดพลาสติกซื้อสวยๆมาแต่ไม่แพงแบบนี้มันมันหมดแล้วนี่เหลือใบสุดท้าย
เอาแบบนี้เอา ไหนบอกไหนบอกว่าโอเคไงไหนพูดว่าแพง
ใบสุดท้าย ของหมดแล้ว
<laughs> ทำไมพูดว่าแพง
เขาไม่นำเข้าแล้ว
<laughs> อยากได้แบบนี้มันจะได้ดูเป็นเดอะซิมครบชุด โอ้ยสวย
เขาของขาดตอนนี้ของขาดติดโควิดจริงจริงๆ
แปดพัน
ถ้าไปเดินดูแล้วมีไปซื้อมาเลยแต่มันไม่มีจริงๆของมันหมด
อ่ะเดี๋ยวพี่จะพาให้พี่พาไปดูว่าออฟฟิศ
ซื้อแล้วออกไปก่อน
อย่างอื่นเนี่ยมีอะไรบ้าง
ซื้อแล้วออกไปก่อนแล้วก็มีทางอันนี้ทางเอ่อต้องขอบคุณด้วยฮะทางไดสันนะครับโอ้แบรนด์เยอะออฟฟิศเราแบรนด์เยอะ
ที่จะซื้อนอกจากซื้อถังขยะ
ไดสันก็
อ๋อ
พี่เต้งจัดจัดแจงมาให้นะนี่ดีมากๆเลยนะครับเป็น
อุปกรณ์สำนักงานยังไม่มีมาแล้วค่ะ
เครื่องดูดฝุ่นอันเล็กนะครับ
<laughs> สองอย่างแล้วนะคะที่ซื้อมา
อืมอืม
ที่ได้มา
แล้วนี่ซื้อพร้อมพี่โค้ดซื้อพร้อมพี่โค้ด
อ่าอะไรคะ
คือจริงๆเนี่ยเรามีเครื่องกรองน้ำกำลังจะมาส่งแล้วเป็นเครื่องกดน้ำแบบ
อ่าดูดิ
ออฟฟิศทั่วไป
เครื่องกรองน้ำอ่ะสองสามพัน
ของมันหมด
อันนี้แปดพัน
ของสัมพันธ์ไรฟิล์มเครื่องกรองน้ำสี่หมื่น สี่หมื่นบาทเครื่องกรองน้ำอัลคาไลน์พี่โค้ดก็เลยบอกว่าไอ้ว่านนี่อันนี้เหมาะเลยเพราะพี่โค้ดเขาเพิ่งทำคอนโดใหม่
<laughs> แต่ถังขยะแปดพัน อุปกรณ์สำนักงานแน่ๆเลยมา
ใช่ไหม เขาเพิ่งทำคอนโดใหม่เขาบอกว่าเอานี่ไปก่อนเพราะว่า
ใช่ค่ะ เออ
จะได้กินน้ำลอยๆนะครับ water filter นะครับอันนี้ไม่เป็นไรผมกะว่าไม่ได้ซื้อมาให้ทุกคนใช้แล้วทุกคนก็กดน้ำเครื่องไปอันเนี้ยพี่จะกินคนเดียว
อ๋อเหรอเอาทีนี้ทำไมงกอ่ะ
ใช่ พี่จะเอาน้ำที่กรองมาจากเครื่องที่ดีแล้วมากรองอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้พี่อายุเริ่มเยอะแล้วพี่ต้องกินน้ำที่มันแบบ
อ้าว ก็ต้องให้น้องๆด้วยสิให้ฟิล์มด้วยสิ
สะอาด ของฟิล์มน้ำก๊อก
อ๋อ
อ่าน้ำก๊อกเดี๋ยวพี่เอาผ้าขาวบางวางไว้ให้
อ๋อน้องก็อ๋อกองอ่ะเฮ้ย
กรองเอาเลยแล้วก็คนดูเอาจริงนะผมมาไม่อยู่ประมาณสักห้าหกวันไปไปต่างจังหวัดมาผมบอกว่าฟิล์มเข้ามาช่วยมาหยิบมาจับอะไรก่อนเพราะว่าพี่ฟิล์มเขาเก่งเรื่องการจัดบ้านจัดห้องอะไรเงี้ยผมกลับมาวันนี้นะเหมือนเดิมทุกอย่างมีลังมาเพิ่มสองใบไอ้ที่ผมเนี่ยเอามาวางไว้พี่เอาอะไรมาวางถังขยะมาวางเครื่องดูดฝุ่นมาวางที่กรองน้ำวางก็ยังอยู่ที่เดิม
พี่ให้ฟิล์มผู้หญิงคนเดียว
ไม่ใช่ไม่ได้ให้ยกชั้นแค่แบบว่าเออฟิล์มอันไหนไม่ได้ใช้นะฟิล์มเอาโกยโกยใส่ถุงดำไปเลยแล้วก็เดี๋ยวว่ากันพวกอย่างในครัวอย่างเงี้ยอะไรที่มันแบบไม่ได้ใช้ก็โกยมากองไว้ก่อนเดี๋ยวเอา
ยกชั้นนี้ ก็นี่ไงหนึ่ง หนึ่งสองไง แล้ว
พี่เดินเข้ามาปุ๊บ
แล้วเกิดถ้าพี่ใช้ขึ้นมาแล้วฟิล์มใส่ในถังขยะอ่ะ
พี่เลยเข้าใจแล้วว่า ที่บอกว่ามานั่งแล้วคิดอะไรไม่ออกแล้วนั่งหมุนไปหมุนมา
ใช่
คือมันเป็นเรื่องจริง
ที่ฟิล์มนั่งอย่างนี้เลยแล้วก็นอนนอนเล่นอยู่ตรงโซฟา
ไม่ช่วยเลย
เลขาCam
อะไร
เอ้ยทำงานหน่อย
ประกอบชั้นวางไง
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมบอกแล้วว่าชั้นนี้ไม่น่ามีประโยชน์เพราะเหมือนชั้นที่ใช้ตามร้านทำเล็บอะไรอย่างนี้เหมาะกว่า
เดี๋ยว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 
ร้านทำเล็บร้านทำผมเนี่ยจะสวยมากเลยจะเหมาะมากเลยแต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็เข็นไปเข็นมาใส่ซอสใส่วิตามินอะไรอย่างนี้ได้
และวันนี้พี่ว่านจะทำคนเดียว
สบายมาก
ส่วนฟิล์มจะไปจัดการเรื่องเสื้อเพื่อที่จะมาให้พี่แพ็คเสื้อที่อยู่ข้างหลังนู้น
ไม่มีปัญหาเลยสบายมากเลย
นะคะ ให้เวลาประมาณห้านาที เดี๋ยวก็เสร็จละ
สบายมากเลย
โอเค record แล้วนะ ฟิล์มไม่รู้ว่าฟิล์มจะไปประกอบกับอะไรเหมือนกัน เพราะว่าถ่ายมั่วมากช่วงนี้
แต่ก็ถือว่าเป็นเทปเอ่อทำออฟฟิศแล้วกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เสื้อพี่ว่าน match กับกางเกงฟิล์มเลยเห็นปะ
ไม่ match ครับคือถ้า match มันต้องใส่เป็นแบบชุดเดียวกันได้แต่นี้เขาใส่ปุ๊บแต่เดือดทันที
อ้าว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 วันนี้ทำอะไรคะ
เก้าอี้ครับนี่เก้าอี้รุ่นที่นั่งสบายสุด ในเกียร์นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเรานะครับตัวละ
ใช่
เก้าพันเก้าร้อย ทอนสิบบาท
จะเป็นประมาณนี้ จริงๆ
อ๋อแล้วก็ขอบคุณไปยังร้านทำพรมเช็ดเท้าด้วยนะครับเป็นการเช็ดที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีสติแล้วก็มีลายที่พี่ฟิล์มบอกว่าเท่สุดเลยแต่ว่าผมตั้งใจสั่งมาใช้หน้าห้องผมเองนะครับ
ใช่ นี่ นี่อ่าเลือกว่าวิธีว่าจะหั่นยังไงคะ เวลาฟิล์ม
อ๋อพี่พี่เลือกแล้ว
ยังไงคะเนี่ย
คือว่าเวลาน้องๆหรือว่าทีมนะครับหรือว่าลูกค้าที่มาครับแก้ปัญหาไม่ได้ไม่สบายใจต่างๆที่จะเดินหน้าบึ้งเข้าไป
อ๋อ เดินหน้าบึ้ง
แต่พอได้สนทนากับผมแล้วเนี่ยคนก็จะต้อง
ปึ๊ บสนทนากับพี่ว่านเสร็จปึ๊บ
ปึ๊บมีรอยยิ้มออกมาครับเพราะว่าผมเนี่ยแก้ปัญหาให้ทุกคนได้
ไม่ แต่ถ้าเป็นฟิล์มคือ
กลับได้เลย
<laughs> ได้เลย
โอเคนะฮะเราจะเริ่มประกอบนะครับขั้นตอนนี้ง่ายมากนะครับนี่ผมคิดมาแล้วนะครับการแก้ปัญหาคือว่าตอนนี้เก้าอี้เราจะเหมือนกันเกือบทั้งหมดนะครับเดี๋ยวน้องๆเนี่ยจะจำไม่ได้ว่าของใครเป็นของใครผมก็เลยจะแก้ปัญหาโดยที่เก้าอี้เนี่ยมีห้าขาใช่ไหมครับตัวหนึ่งผมจะใส่สี่ขา
ซึ่ง ใช่ค่ะ
อ่าตัวหนึ่งสามขา
<laughs> อ่า ช่วยไหมคะ ช่วยได้นะคะ
อ๋อมีตัวไง
อยากที่จะอยู่ใน timelapse คน
มีตัวไงทำเลยถ้างั้น
แข่งกันเนาะ
ตัวตัวเลยของง่ายๆประกอบง่าย
อ่าให้พี่ว่านไปเซตให้ฟิล์มก่อนฟิล์มขอ set timelapse
มันใช้พลังงานพอสมควรนะครับวันนี้ขั้นตอนนี้พี่อาจต้องช่วยฟิล์มด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นจุดที่ต้องใช้แรงในการไขเยอะกว่าปกติครับมันจุดเชื่อมต่อระหว่างที่นั่งกับพนักพิงนะครับผมเสร็จแล้ว ปึ๊บก็จะมาเป็นแบบนี้โอ้โหหนักทีเดียว พี่เซียนแล้วอันนี้เพราะว่าพี่เฮ้ยพี่ว่าของฟิล์มเบี้ยวอ่ะพี่ว่าไม่ควรไปต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องรื้ออยู่ดี
งั้นพี่ไขให้หน่อยได้ไหมคะ
ใจ
<laughs> ก็มันดูมันทำยากอะตรงนี้ อ๋อหาแสงให้ตัวเองเลยเหรอคะ
ใช่
อ่าโอเคโอเค
วันนี้จริงมีเตะบอลกับเอ่อ เอ็กซ์ตร้าแบนนะครับแล้วก็ผมถามไปยังรายชื่อนักเตะแล้วก็หยีเนี่ยคืออยากไปเตะอยากไปเตะกับแก๊งนี้มากเลย
อืม
ว่าแก๊งนี้เล่นกันแบบไม่ไม่หนักมากเล่นชิวๆด้วยวัยสามสิบหกขวบของพวกเราเนี่ยก็ไม่สามารถเล่นแรงกันได้ละหยีก็เลยถามว่าเออทิวไปหรือเปล่าก็เลยบอกโทรลองไลน์ไปถามทิวดิหยีส่งกลับมาภายในเวลารวดเร็วบอกว่าทิวบอกว่าทิวเลิกเตะฟุตบอลแล้ว
อืม
ไม่คุ้มเข่า
<laughs> สุดยอดเลยเนาะ
ทิวแขวนสตั๊ดแล้วนะครับนี่
โอ้เราจะได้เจอเขาอีกทีปีหน้าเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่เตะเหมือนเมื่อวานเขาไปตัดเสื้ออยู่นะฮะฝากแบรนด์เขาด้วยนะโอเคโนะ
เรา ใช่
นะครับในขณะที่เรา ทำกันแบบอาจจะง่ายไปหน่อยไม่ได้มาแบบเมตรทีละตัวนะแต่ของเขาเนี่ยวัดผ้าตัดเองนะครับจากเสื้อที่เราชอบจะเป็นแบบ
อืม
handmade ญี่ปุ่นเลย
อืม
เราก็เดี๋ยวรอติดตามโอเคโนแบรนด์โอเคเสร็จแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ยกไว้ให้ด้วยหนัก อ่ะ นะ
ตรงเลยนั่นแหละค่ะ กระดึบ
ใช่ป่ะ
ใช่
แค่นี้เหรอ
เทสเลยอันนั้นขึ้นลง <laughs> ดีอีกฝั่งหนึ่งคือคือแบบขยับก้นอ่ะ
อ๋อฮะ มีเอ็น
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดเราดึง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
นี่เหรอ
ฝั่งนู้นใช่ก้นเราก็จะเลื่อนเลยเย้
โอเค ร้อยครับ
<laughs> สุดยอดเรียบร้อยของฟินก็เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ฟิน test ด้วยตัวเองแล้ว ของฟินก็ดี
มาจัดวางให้เข้าที่เข้าทางซะ อ่ะเลขาCamครับ เราใช้ฟุตนี้ในการทำเทปทำงานวันแรกของน้องๆด้วยจริงวันนี้เนี่ยเราต้องรีบกลับไปดูน้องๆพนักงานนะครับที่บริษัทเพราะวันทำงานวันแรกนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าผมก็ต้องมาโปรโมทเพลงของน้องแซนดี้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
พิกัดเราเนี่ยคือที่ที่สองลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ฟิล์มพาพี่มารามคำแหงทำไมก่อน
ตาม location ไง
เมื่อกี้เราเราอยู่รัชดารัชดาลาดพร้าวเนี่ยเป็นถนนที่มีจุดเชื่อมต่อกันคือแยกรัชดาลาดพร้าว
เลยค่ะ
เรามารามคำแหงเพื่อ
ฟิล์มดู location
เรามาราชมังเพื่อ
พาพี่มาดูคอนเสิร์ตไง
ตอนนี้เรากำลังจะถึงเอ่อบางกะปิ แต่ในขณะที่ตอนนี้ทุกคนจะรู้ว่าถนนรามคำแหงกำลังทำก่อสร้างต่างๆนานานะครับซึ่งปกติไม่ก่อสร้างเนี่ยแม่งก็ติดอยู่แล้วเรามาตรงนี้เพื่อแล้วเนี่ยมีเวลาชั่วโมงกว่าเมื่อกี้บอกว่าเออจะไปหาข้าวหาปลาอะไรกินกัน
ไม่รู้ ค่ะ
ไปถึงก็ไม่ทันแล้ว ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ทันเลย
อ่ะแล้วทำไมพี่ว่านไม่ดูโลให้
แล้วเด็กเนี่ยน้องๆก็รอที่ออฟฟิศใช่ไหมบอกว่าพี่ฟิล์มจะกลับไปกี่โมงนะเดี๋ยวสักบ่ายสองโมงพี่เข้าไป
ไม่ฟังอีกแล้ว ใช่บ่ายสองบ่ายสาม
ตอนนี้บ่ายโมงเรายังอยู่รามคำแหงอยู่เพื่อ
เดี๋ยวสายนี่นะ
เดี๋ยวซ้ายไปไหนเนี่ย
น่าจะตามโล ไม่รู้ มาตามฟิล์มมา
ตอนนี้นะครับเมื่อกี้ถ้าตรงไปจะถึงแยกบางกะปิซึ่งเลี้ยวไปก็จะเจอลาดพร้าวแล้วแต่ฟิล์มเข้ามาซอยรามคำแหงแปดสิบเอ็ด
ก็ฟิล์มบอกให้พี่ว่านขับ แล้วก็ให้พี่ว่านดูโล แล้วฟิล์มถามพี่ว่ พี่ว่านตรงหรือซ้ายพี่ว่านก็แบบเออ
รัชดากับลาดพร้าวเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นขึ้นตรงมุมล่างนะครับว่ามันเชื่อมต่อกันตรงแยกรัชดาลาดพร้าวที่มีร้านกาแฟของพี่สิงโตนำโชคแล้วเราก็เลี้ยวขวาตรงอย่างเดียวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ถึงลาดพร้าวร้อยหนึ่งละ
ทำไมไม่บอกตอนแรกอ่ะ
พี่บอกแล้วแต่พี่ไม่คิดว่าฟิล์มจะจะลูปขนาดนี้นะแล้วก็เอาคลิปนี้ไปประกอบกับที่ประกอบเก้าอี้แนะนำถังขยะนะเพราะนี้เป็นวันจริงที่ต้องเข้าออฟฟิศแล้วพี่เนี่ยเข้าไม่ทันเห็นไหม
ก็มันยังพอมีเวลาเดี๋ยวเรามีเวลาได้กินข้าวสักสิบนาทีก็โอเคแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้ที่นี่ที่ไหนก่อนเนี่ยอ๋อนี่เราออกลาดพร้าวแล้วแต่เป็นลาดพร้าวที่ต้องยูเทิร์นแล้วรถติด โอ้ครบเลย อันนี้ออกมาเป็นไงครับมาเจอจุดเชื่อมต่อที่ทำถนนหนักๆของลาดพร้าวนะครับ
คิดใหม่ว่าฟิล์มพาทุกคนมาเที่ยวขอให้ทุกคนได้คิดอย่างนี้อ่ะ
คัดคัดคัดเสียเวลานะ
สี่
โอ้เนี่ยโอ้จุดมันจุดที่แดงที่สุดของลาดพร้าว นี่จะเป็นการจบเทปนะครับที่ยอดเยี่ยมเราใช้ footage เยอะมากเป็นเวลาโหถ่ายกันหลายวันมากทั้งการรีวิวถังขยะประกอบโต๊ะเตียงเก้าอี้อะไรก็ว่าไปแล้วก็ การขับรถหลงทางของฟิล์มนะครับ ก็วันนี้จะเป็นวันแรกที่ได้เข้ามาทำงานแล้วก็น้องๆเนี่ยก็เข้ามาทำงานเป็นวันแรกซึ่งเดี๋ยวทุกคนนะครับในเลขาCamใน Soloist Channel นะครับจะได้รู้จักกับ น้องๆเจนใหม่นะครับ ซึ่งปีนี้หลายคนถามว่าไวรัสโคโรนามาผมทำอะไรผมเพิ่มกำลังการผลิตนะครับในขณะที่ทุกคนมี work from home ผมคิดว่านี่เป็นทางออกที่ดีคือการที่เราเตรียมตัวเองให้พร้อมที่สุด
โดยการ อ๋อ
เพื่อวันหนึ่งเนี่ยพอสถานการณ์เป็นปกติผมสามารถผลิตงานให้กับคุณลูกค้า
ค่ะ
ที่จะเข้ามาซื้อได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด
โอ้โหมีวิสัยทัศน์ก้าวไกล
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปยิ่งไปไปหยุดการทำงานในช่วงแบบนี้นะครับมันทำให้ทุกอย่างตีบตันไปหมดเลยผมคิด
รีบเข้าไปได้ไหมคะ
ก็ระดมทุนก่อนดีกว่าอ๋อหนักแล้วโอเคโอเคโอเค
หนัก นี่นะคะทุกคนฟิล์มถือคอมถึงสองเครื่อง
ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันนะครับที่มีพนักงานมาเอาจริงๆนะครับนี่เป็นความฝันเล็กๆของผมเลยที่วันหนึ่งจะได้ทำงานร่วมกับคนอื่นๆที่ไม่ใช่พี่ฟิล์มบ้างนะครับทำงานกับพี่ฟิล์มมาสองปีกว่าๆนะครับไม่มีใครทำงานด้วยเลย
เครื่อง ไม่มีปีอ่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเรามาพร้อมเลขาCamเลย เรามาพร้อมเลขาCamเลยนะครับนี่มันเป็นช่วงบ่ายแล้วเพราะเมื่อเช้าผมไปเดินสายแซนดี้มาแล้วก็น้องๆเนี่ยมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับนู่นนำไปเลยพี่ฟิล์มสวัสดีครับ
ใช่ อันนี้น้องโดมเป็นครีเอทีฟนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เจ้าสายนะคะ
เปิดตัวตัวใหญ่
ประสานงาน
ประสานงานแต่ว่ายังไม่มีคนประสานใจนะคะ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เออเปิดตัวดี
ดี ส่วนทางนั้น
สวัสดีค่ะเฟิร์นนะคะ เอ อี สุดสวยค่ะ
เป็นไงแต่ละคน
เป็นไง ผมบอกเลยว่าเจนใหม่ของ Soloist Channel นะครับไม่ธรรมดาสักคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครปกติด้วย นะพี่ฟิล์มได้คัดกรองน้องๆมาแล้วอย่างดีนะครับว่าสามคนนี้เนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญในปี
ใช่ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับน้องๆเนี่ยมีสิทธิโดยชอบธรรมหนึ่งคนละหนึ่งข้อว่าอยากให้พี่ฟิล์มทำอะไรในเลขาCamบ้างแล้วพี่ฟิล์มต้องทำเพราะว่าเป็นการต้อนรับน้องๆสามอย่างสามเทปอันนี้คมๆได้เลย
ยังไม่ลืมอีกเหรอ
อยากให้พี่ฟิล์มลองแรปถึงพี่ว่าน แต่งรามเองเลยพี่ฟิล์มว่าแบบรู้สึกยังไงกับพี่ว่านอะไรอย่างเงี้ย
ให้พี่แต่งเองด้วยใช่ป่ะ
เป็นรามธรรมดาหรือรามเกียรติ์ดีครับ
ให้พี่ฟิล์มเต้น TikTok
ยี
<laughs> มีเพลงหนึ่งใส่อยากให้พี่ฟิล์มแบบเต้น เพราะว่า
เต้นกับพี่ว่าน
ได้ค่ะเต้นกับพี่ว่านก็ได้ติดเทรนด์
ถ้าพี่ว่านเต้นพี่เต้นอ่า
โอเคค่ะ
อาโดม
จริงๆก็เห็นพี่ฟิล์มแบบว่าผมสีนี้นานแล้วไง
เออเออเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ก็
สีม่วงสีม่วง
อ่าไฮไลท์ก็ได้อะ
ได้แต่พี่เป็นคนเลือกสี
ได้ให้พี่ว่าเลือกสี
โอเคนี่คือเห็นไหม
เจ็บแน่
นี่คือสุดยอดเห็นไหมเขาคิด
ไฮไลท์คือยังไงอะทำแบบที่เขาฮิตๆกันเหรอ
ไม่ได้หน่อยแบบเนี้ยแบบแรปเตอร์วับบอยไงทรงบอยเนี่ย
ใช่
โอเคได้ได้สบายอันนี้ได้ทำได้ชิล
โอ้โห
จะเห็นพี่ฟิล์มลุคใหม่
ได้สบาย
บอกผ่านรายการไปเลยแล้วกันนะครับคือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมี
นั่งเลย
มีเพจนะครับอันหนึ่งนะครับเพื่ออ่ากระจายของนะครับชื่อเพจว่าส่งไกลแค่ไหนเราก็ต้องลาอยู่ดีนะครับอันนี้หยิบยืมมาจากเนื้อเพลงของพี่บอยไตรนะครับจะมีข้าวของเยอะเลยเพราะว่าตอนเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นห้องที่ไม่ได้ใช้ทำงานมันเป็นห้องแบบใช้อยู่อะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยมันจะมีของประเภทอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เป็นนักร้องคนเดียวแล้วคนแรก
เก้าอี้ โคมไฟ อันเนี้ยใหม่เลยใหม่เอี่ยม
อืม
นั่งอยู่ประมาณนับชั่วโมงนั่งเนี่ยไม่ถึง
เข้ามา
ไม่ถึงสองชั่วโมงเดี๋ยวผมจะค่อยๆลงให้ดูนะครับบางอันเนี่ยเอาไปเลยแต่มาเอารถมาขนไปเองส่วนบางอันเนี่ยถ้ามันแบบอันไหนที่มันเป็นของที่เขาฝากกันมานู่นนี่ก็จำหน่ายได้
อ่าฟิล์ม
อ่าใน ได้ฟิล์มก็สามารถฟิล์มก็เป็นแอดมินเพจด้วย
เอาของในบ้านมาขายได้
ส่งไกลแค่ไหนเราก็ต้องลาอยู่ดีนะครับก็เป็นเพจที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องแบบขายของแบบไม่ได้เขินอายจนเกินไปนะครับคือเราส่งเขาไปให้คนที่อาจจะได้ใช้ประโยชน์มากกว่านะครับ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
อ่าส่วนตัวนี้นะฮะใครอยากได้เอามาเอาไปเลย
ก็คือฟรี
ใช่เริ่มเปิดเพจต้องใหญ่ก่อน
อันนี้ถ้า on air ปุ๊บ ใครอยากได้
ส่งข้อความมาแล้วเดี๋ยวเอาไปเลย
ส่งข้อความมา โอเคค่ะ
ใหม่เอี่ยมเลยนะเอารถมาขนเองไม่มีบริการส่งนะครับ
โอเค โอเคค่ะ ปิดรายการ
แล้วก็ลิงก์ของเพจส่งไกลแค่ไหนเราก็ต้องลาอยู่ดีอยู่ด้านล่างนี้นะฮะเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ
ออกแน่นอน สร้างมาเกือบสองปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะ เท่านี้นะคะ ไปคุยงานกับน้องค่ะ